คุณผู้ชมเคยมีช่วงเวลาที่แบบว่าเราอะอยากได้ยินอยากเห็นตัวเองตอนเด็กปะแบบเราโตขึ้นแล้วเราอยากจะเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ย้อนกลับไปตอนเป็นเด็กอะว่ามันเป็นยังไงว่าแบบเราพัฒนาการไปแค่ไหนแล้วเราโตขึ้นมามากแค่ไหนแล้วเคยมีแบบ feel นี้ปะ <laughs> มันก็คือต้นกำเนิดของคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าไป โอเคครับผมก็ทำการกล่าวสวัสดีแล้วก็สวัสดีกันด้วยนะผม LaTaeMike นะผม <laughs> อันนี้ผมไปส่อง YouTube ตัวเองใช่ไหมเมื่อคืนเนี้ยตอนกลางคืนเนี้ยผมนอนอยู่ แล้วผมไม่มีอะไรทำผมก็เลยไปส่อง YouTube ตัวเองแล้วใน YouTube อะหน้า YouTube ในโทรศัพท์อะมันจะมีให้เราให้เราดูคลิปแบบที่เป็นไม่สาธารณะสาธารณะแล้วก็แบบส่วนตัว แล้วผมก็เลยเข้าไปดูในแบบที่ผมให้อยู่ในหมวดส่วนตัว <laughs> ผมก็ไปเจอไปเจอคลิปแรกคลิปแรกของ LaTaeMike คลิปแรกเลยเว้ยคลิปแรกอะ <laughs> แบบกูจะเปิดดูแล้วกูอายอะเนี่ย โหลดทีม Windows เจ็ด by ชาคิดปลักไอ้ที่นามสกุลตัวเองยังเขียนไม่ถูกเลย <laughs> นะอันนี้ก็คือเป็นคลิปแรกแรกเลยคลิปแรกจริงๆ คือคลิปแรกที่ผมอัดลง YouTube เลยเว้ยแต่ผมตั้งไว้เป็นส่วนตัว ตอนแรกคือตั้งไว้สาธารณะแหละแล้วก็ตั้งไว้เป็นส่วนตัว แต่ผมอะสร้าง YouTube มาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วเว้ยเนี่ยผมสร้างตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วเนี่ยแล้วคลิปคลิปเนี้ยมันน่าจะอยู่ช่วงปี สองพันสิบห้า เขินอะคือแบบตอนนั้นยังใช้ Windows เจ็ด เลยเนี่ย Windows เจ็ด อยู่เลยเว้ยเนี่ยคอมในเอ้ยในโน้ตบุ๊กอะเล่นผมเล่นเกมในโน้ตบุ๊กแล้วผมก็ cast เกมในโน้ตบุ๊กอะแต่ก่อนอะแล้วก็ตัดนู่นตัดนี่ในยูในโน้ตบุ๊กอะใช้ Camtasia ตัดอะถ้าใครแบบเป็นยูทูบเบอร์ช่วงช่วงช่วงยุคบุกเบิกอะช่วงแบบปี สองพันสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยช่วงเนี้ยคุณจะรู้จัก Bandicam แล้วก็ Camtasia Action ซึ่งก็คือเป็นโปรแกรมสำหรับยูทูบเบอร์หน้าใหม่เลยเนี่ย Photoshop ยังเป็น ซี เอส สาม อยู่เลยเว้ยเออแล้วก็ยังใช้ Bandicam อัดเนี่ยไหม www Bandicam แล้วซึ่งไอโปรแกรมชื่อเนี่ยแม่งแดกสเปคมาก แล้วดูจอโน้ตบุ๊กผมดิ <laughs> ยังเป็นแบบเวอร์ชัน เอช ดี เลยอะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อะไปดูอะเดี๋ยวเปิดแบบอ่ะดูหน้าเดสก์ท็อปแรกเวอร์ชันแรกของ LaTaeMike จริงๆผมเป็นคนปรับแต่งเดสก์ท็อปบ่อยมากในในโน้ตบุ๊กตัวเองนะผมเป็นคนแบบปรับเปลี่ยนเดสก์ท็อปเปลี่ยนโน้ตบุ๊กเปลี่ยนวอลเปเปอร์เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนเนี่ยบ่อยนะแบบเกมมีอะไรบ้างมี Rush เฮียเล่น Rust โน้ตบุ๊กกูเล่น Rust ได้ด้วยเหรอวะตอนนั้นได้แบบ เอฟ พี เอส ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบสามสิบเลยมั้งแล้วก็ไอ War Mode Minecraft Five Nights at Freddy's ภาคหนึ่ง Set Up the Storm อันนี้ไม่คุ้นจำไม่ได้เอ่อ FIFA สาม พี บี จี ที เอ Vice City อันนี้อะไรเกมอะไรไม่รู้อะ Codename อันนี้ก็จำไม่ได้ Garena นี่ Garena เวอร์ชันเก่านี่ ถ้าใครเป็นเกมเมอร์ที่แท้จริงเกมเมอร์ยุคยุคของวัยรุ่น Gen Z เนี่ยทุกคนต้องเคยใช้นะเอ้ย Garena เวอร์ชันนี้นะแล้วก็ จี ที เอ San นี่ จี ที เอ San นี้ผมบอกก่อนนะ ผมไม่ได้โหลดเถื่อนมานะจ๊ะเวอร์ชันนี้ผมจำได้เลยว่า จี ที เอ San ที่ผมใช้อยู่ตัวเนี้ยมันเป็นแบบเวอร์ชันแผ่นใช่ไหมอ่าแล้วโน้ตบุ๊กอะมันจะมีให้ใส่แผ่น ซี ดี แผ่นแผ่น ดี วี ดี เพื่อติดตั้งเกมหรือดูหนังดูอะไรทำอะไรโหลดข้อมูลอะไรเงี้ยแล้ว <coughs> พ่อผมอะวันเกิดผมพ่อผมเลิกงานมาแล้วก็ซื้อแผ่นเกม จี ที เอ San ให้ผมมา เพื่อที่ให้ผมมาเล่นนะผมเพราะเขารู้ว่าผมชอบเล่น จี ที เอ San มากนะนี่แล้วก็ Minecraft อันนี้โหลดเถื่อนโหลดเถื่อนวะนะโหลดเถื่อนจำได้เลยแล้วก็ Five Nights at Freddy's Minecraft เนี่ยอันเนี้ยผมจำได้อยู่มันจะเป็นให้โหลดในอะไรนะในเว็บอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่แบบมันจะมีให้โหลดเออโหลดในเว็บอะผมจำได้เลยเวอร์ชัน Minecraft เวอร์ชันแรกที่ผมเล่น ผมซื้อแผ่นมาเวอร์ชันแรกที่เล่นเลยนะ หนึ่ง หนึ่งจุดสี่จุดเก้า เนี่ยแหละคือเวอร์ชันแรกที่เล่นเลยมาครับแล้วก็ Five Nights Freddy อันนี้ภาคสองเอออันนี้ภาคหนึ่งมี Garry's Mod ด้วยเยสโหลดเถื่อนนะไม่ได้ซื้อ <laughs> ไม่มีตังค์ Robocraft อันนี้น่าจะเป็นเกมไอหุ่นยนต์ที่มันต่อต่อเติมได้ก็ Team Fortress โอ้โหเกมนี้แดกสเปคกูจัด Blockade เออ Blockade สาม ดี ด้วยถ้าใครเคยเล่นนี่คือแบบตัวตึงวัยรุ่นเหลี่ยมๆเลยนะ Lego Marvel อันนี้ผมโหลดเถื่อนมาจำได้ Five Nights Freddy สาม Red อะไรสักอย่างอะไรเกมยิงปืนคล้ายๆแบบ Battlefield อะคล้ายๆคล้ายๆแล้วก็ Car Spawn อันนี้เป็น mod ของ จี ที เอ San แล้วมีเฮียอะไรสองอันเลยเนี่ยอะไอเต้คืออะไรเนี่ยสองอันเนี่ย Lost Saga ไอเฮียกูบอกเลยถ้าใครทัน Lost Saga นะคือสามารถไปอยู่ในจุดที่เรียกไว้ว่าวัยรุ่นเกมเมอร์ยุคบุกเบิกได้เลย Lost Saga คือเป็นเกมที่แบบโคตรสนุกคือสเปคคอมกากแค่ไหนแม่งก็เล่นได้อะคิดเอาผมใช้อ่าจำได้เลยโน้ตบุ๊กผมใช้ ซี พี ยู Intel Inside การ์ดจอ เอช ดี Graphic เออคือแบบมันมันคือเล่นเกมที่อยู่ข้างหน้าตัวในเดสก์ท็อปเนี่ยคือมันเล่นลื่นหมดเลยนะเดี๋ยวไปดูคลิปเลยดีกว่ากูพูดอะไรวะ กูเขินกูเขินกูเขิน
ผม ท่านผู้
เสียงไมค์ยังกระจอกไอ้แต่ตอนนั้นใช้ไมค์หูฟังอย่างเงี้ยนะใช้ไมค์หูฟังเล่นเกมไฟไมค์หูฟังซัมซุงนี่แหละ
ชมด้วยนะครับผม ทีนี้เราจะมา
ใครไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยไอ้เด็กเหี้ยนี่ใครใครอะ
เออ เล่นไม่ใช่เล่นดิ
เล่นเหี้ยอะไร
เราจะมา ลงที
เฮ้ยพูดอย่างพี่ไปไกลขัดเลย
ลงที Windows เจ็ดนะอย่างแรกมาถึงคำว่า นี่ครับ
เย็ดเย็ด
เด็กอนิเมะ ดอทเน็ต
เด็กอนิเมะดัดเด็กนี่อยู่อ่านอังกฤษออกเลยวะ
แล้วก็เลือก
โอ้เอาพัดลมพัดลมเข้า
เลือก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  ถ้าคุณใช้ Windows อะไรนะผม ให้คุณเข้าไปดูที่ตรงนี้นะ
นี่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 เอายังไม่ขึ้นไอ้เหี้ย ดิสไม่โหลดไอ้สัตว์
Windows
นี่ดูนี่คือสเปคโน้ตบุ๊กที่ผมใช้เมื่อแปดเอ้ยไม่ใช่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ผมได้มาตอนป สี่ ผมจำได้เลยผมได้มาตอนป สี่ ผมได้มาตอนวันเกิดแม่ผมซื้อให้และดูดูดูสเปคอีเหี้ย Intel Celeron R ซี พี ยู พัน เอ็ม อะไรไม่รู้เนี่ยแล้วก็ Gigahertz หนึ่งจุดแปด Gigahertz ไอ้เหี้ยแล้วนี่แรมแรมสองกิก System Type สามสิบสองบิตโอ้โหไอ้เหี้ย
Windows เจ็ด Ultimate ก็ อืมไม่ต้องสนใจมัน ก็เลือกฮะจะเอาอะไร อ่า อืม
เอ้ยมึงเลือกนานยังอ่ะเอาสรุปไม่เลือกโอ้โห
ไหนไหน
โน้ตบุ๊กผมมีสองดิสมีดิส C กับดิส D ใช่ไหมเต็มแม่งทั้งสองดิสไอ้เหี้ยเหลือให้ใช้อยู่หนึ่งจิก เต้มึงโหลดอะไรไปบ้างเนี่ย โอ้โหดูดูดูกว่าดีจะโหลด
โปรแกรม นี้เฮ้ยไม่ใช่
เสียงไมค์อย่างซ่านี่นี่เยสไม่ใช่ที่สอนด้วยไม่ใช่ที่สอนด้วย
มีโปรแกรมมีมีมี มี ก็จะเลือกเป็นอะไร
อ่ะจะโหลด ทีมเอาสรุปจะทีมอะไร
เกิดได้โอ้โหมาจะน่ากลัวเลย
<laughs>
นารูโตะนารูโตะ
นี่นารูโตะทำทรงรู้จักนะแต่ไม่เคยดู
เอา เป็นของใครดี
ตอนนั้นไม่เคยดูเลยจริง
ไม่
ๆได้สักทียังยังจะได้หรือยังเนี่ยเฮียมึงจะได้ทีมหรือยังเต้
นารูโตะ เอาของใครดีก็ได้
อ่ะได้แล้วได้แล้ว
ก็ไปนี้นะ ชึบ
อัดคลิปแม่งยังแหลกอยู่เลยดู เออตายแล้ว Bandicam มันกินสเปคมากนะจริงๆสำหรับยุคนั้นนะใครที่แบบใช้
คลิกเข้าไปนี้
Bandicam อัดคลิปแล้วคอมลื่นแบบลื่นมากอะแบบลื่นแบบไม่เป็นอะไรไม่สะทกสะท้านอะไรเลยการใช้ Bandicam อัดคลิปอะก็คือแบบคอมมึงแรง
รอกัน
<laughs> ใช้เน็ตบ้านนะแต่
มัน มันคือก็จะทำ
ไม่ได้ต่อสายแลน
มัน เอ้ามันเป็นอย่างนี้จะลงอย่างนี้
นี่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 
ต่อไปนี้เอา นี่ครับ MediaFire เข้าไป ก็ไม่ได้กรอบนะกดที่ขวา นี่
นี่ จริงๆก็คือคัดลอกแล้วก็เพิ่มแท็บแล้วก็ใส่ไปเลยก็ได้นะแต่ถ้าแบบวิธีนั้นก็คือเป็นวิธีที่กูดูตาม YouTube
What the fuck
โอ้ยกูละเหนื่อยกับ
คัดลอก
ไอ้เหี้ยกูย้ายไปได้ไงวะไอ้สัตว์ ขนาดเป็นคนดูยังหงุดหงิดอะ
คัดลอกไม่ได้อันนี้ต้องคัดลอกปกติมันไม่ต้องคัดลอก
อ่ะ <laughs> เสียงอย่างลืมไอ้สัตว์
รอก่อน อ่ะ
อ่าโอ้โห
ดาวน์โหลดตรงนี้
กว่า MediaFire แม่งจะขึ้นให้ไอ้เหี้ยคือเน็ตมันไม่ได้ช้านะคอมมันช้าเว้ยคอมมันช้า
อ่ะพอโหลดเสร็จแล้วก็ เปิดไฟล์ประเภท อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้เอ้าอ่านไม่ทันเลยเหี้ยสมองช้าอยู่แต่จำไม่ได้ว่าตอนนั้น
รอก่อน
ทำอะไรอยู่
นี่นะ
อ๋อห้าโมงเย็นวันที่หนึ่ง
ลบ
เอ้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหนึ่งปีห้าเก้าปีห้าเก้านี่เห็นไหมเห็นพศนี่ว่าปีห้าเก้าตอนนี้ปีหกเจ็ดก็แปดปีอ่าคลิปนี้แปดปีแล้ว ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ย <laughs> กูโดนลิขสิทธิ์
กดลงทีมตรงนี้ รัน
อะไรวะอะไรวะอะไรพี่พี่ผมตามไม่ทันพี่
ไฟล์นะกดลงทีมตรงนี้
อ่า
รัน
พี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยผมดูไม่รู้เรื่อง
เราจะสั่ง
<laughs> เยสมาแล้วมาติดตั้งทีมนี่นี
นารูโตะกดเดี่ยว ไว้ในไดซี่อินสตอลเลย
เหลือไดซีแค่ไดซีเหลืออยู่จิกเดียวไอสัตว์นี่กำลังเปลี่ยนทีมโอ้โหคิดถึง
ไปนะ
Windows เจ็ดอะผมแบบชอบใช้
ไป
Windows เจ็ด มากเลยนะแบบเราโตมากับ Windows เจ็ดอะเอาไงต่อพี่ทำอะไรอะ
โอเคนารูโตะ คลิกนะกดคลิกขวาเข้าไปในนี้ แล้วก็ติ๊กอัน นี้ติ๊กติ๊กอันนี้นะ
พูดเหี้ยอะไรวะโอ้ขวัญจะขึ้นไอสัตว์อ่า
อืม ก๊อปใส่ไว้เอออย่าอย่ากดอย่าเพิ่ง อ่าอย่างนั้นไม่เป็นไร
เอาเอามัวมัวแล้วมัวแล้ว
โอเคเสร็จแล้วครับกับการ ลงทีม
เอาจบแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
เอ้า อ้าวจบแล้วเหรอ กูยังเห็นหน้าสตาร์ทแม่งยังไม่เปลี่ยนให้เลยไอ้เหี้ยหน้าสตาร์ทตรงเนี้ยมันยังไม่เปลี่ยนให้เลยเหี้ยอะไรวะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละอุ้ย
ลองหาดูทั่ว
ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกด Like กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยผมแล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะกริ๊ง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 นะก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะผมนะเป็นแบบอ่า Fatal Frame part สี่เนาะต่อจากคลิปนี้เลยก็เดี๋ยวหลังจากอ่านนี้แล้วก็จะไปเล่นละโอเคไว้เจอกันนะผม See you again bye.